หงเป่าสือปลูกแบบ ตุ้มนะครับ ไม่ได้ชำ สิบ ต้นครับ ปลูกวันแรก รอดูนะครับว่าจะตายสักกี่ต้น ต้นอะโวคาโดครับ เพิ่งลงวันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์ จะอัปเดตให้ดูนะครับ จะรุ่งหรือจะริ่ง สิบต้น ทุนน้อยครับ ต้องเริ่มทีละน้อยๆ ครับ ลงทั้งหมดสิบต้น นี่ต้นที่ชำมาแล้วครับ มีอยู่สี่ต้น ที่ทำการชำ แล้วก็ลงปลูก ชำประมาณยี่สิบวันครับ จะลงได้ประมาณสองอาทิตย์ ก็นู่นครับ นู่น ล้อมมานี่